สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเฉพาะกิจนะคะ เดี๋ยวเอ่อครูมินี่จะมาเฉลยนะคะข้อสอบสวช ในเอ่อวิชาภาษาอังกฤษนะในระดับมต้นนะซึ่งเด็กๆก็เพิ่งสอบรอบแรกกันไปนะเอ่อเดี๋ยวจะเฉลยวันนี้นะคะ จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะเฉลย part ที่เป็นเอ่อ grammar นะซึ่งอันนี้เด็กๆ น่าจะมีไฟล์ข้อสอบอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าการเฉลยอันเนี้ยมันยังไม่ได้เป็นเฉลยที่เอ่อแน่นอนเนาะคะแนนมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าเดี๋ยวรอฟังเฉลยอย่างเป็นทางการจากทางสวชอีกรอบหนึ่งนะคะเพียงแต่ว่าทำเฉลยให้คร่าวๆนะคะ เราจะได้รู้ว่าอะไรนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเอ่อภาพรวมค่ะของข้อสอบสวช ภาษาอังกฤษนะคะมต้นเนี่ยเอ่อหลายคนบอกว่าไงคะเอ่อง่ายง่ายขึ้นกว่าเดิมนะ คือถ้าเกิดว่าเราเราได้ฝึกโจทย์ในปีก่อนๆเนี้ยนะคะปกติแล้วเนี่ยใน grammar เนี่ยมันจะมีเป็น sentence completion กับเป็น error ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยของปีเนี้ยถ้าครูดีให้ครูวิเคราะห์ก็คือข้อสอบจะง่ายขึ้นนะคะ ไม่มีไม่มี error เลยอ่าปกติจะมีเป็น sentence completion สิบ ใช่ไหมลูก แล้วก็เป็น error ข้อสอบแบบเว้นๆให้เติมอีก ห้า แต่ว่าตอนนี้เราเป็นแบบนี้ สิบห้า ข้อเลยนะคะ แล้วก็ part grammar วันนี้นะคะ ที่ครูจะอธิบายเนี่ย มันก็จะมี สิบห้า ข้อนะสิบห้า ข้อแล้วก็เป็นข้อละเท่าไหร่นะเอ่อสองจุดสอง คะแนนหรือเปล่านะคะ ไม่ไม่แน่ใจนะเอ่อแต่อันนี้โดยประมาณ คือถ้าเกิดว่าข้อละ สองจุดสอง คะแนน สาม คูณได้ สิบห้า มันก็คือประมาณ สามสิบสาม คะแนน ถ้านักเรียนถูกทุกข้อนะนักเรียนก็ตุนไปละนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นใครมาดูคลิปนี้นะคะอ่ะขอให้อ่าติดรอบสองกันนะติดรอบสองกันนะคะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะเริ่มกันเลยนะคะอ่ะเริ่มจากเอ่อในข้อ ยี่สิบหก นะคะอ่ะเริ่มจากข้อ ยี่สิบหก นะคะเอ่อมีการให้ประโยคมาสองประโยค อันนี้เรื่องคำเชื่อมเลยนะคะนักเรียนนะคะ It was cold outside. We still went for a walk. อ่านักเรียนดูค่ะสองประโยคนี้ทำไมลูกขัดแย้งกัน วิธีการดูใช่ปะอ่ะสองประโยคนี้ขัดแย้งกันก็คือข้างนอกอากาศเย็น แล้วก็เราเนี่ยออกไปเดินใช่ไหมคะ แสดงว่ามันเชื่อมสิ่งที่ขัดแย้งแน่นอน ข้อหนึ่งไม่ใช่ เพราะว่า because เนี่ยมันแปลว่าเพราะว่า ใช่ไหมลูกแล้วก็ตามด้วยประโยคอ่ะถ้าใครเคยเรียนเรื่องคำเชื่อมมานะ because ตามด้วยประโยคใช่ไหมคะ ส่วนคำว่า although ก็บอกความขัดแย้งอันนี้แหละค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะเพราะมันขัดแย้งกัน although มีความหมายแปลว่าแม้ว่านะคะแล้วก็ตามด้วยประโยคด้วย ส่วน if เนี่ยบอกเงื่อนไขแปลว่าถ้า แล้วก็ข้อ สี่คำว่า moreover มันจะมีความหมายแปลว่ายิ่ง ไปกว่านั้นนะวันนี้ครูอาจจะโฟกัสไปที่ตอบอะไรเลย อาจจะไม่ได้สอนแทรกเยอะนะคะ เพราะจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะส่วน not only เนี่ยก็มันจะเป็นคำคู่กับ but also ใช่ปะความหมายแปลว่าไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นข้อ ยี่สิบหก ก็ตอบ สอง นะคะ ต่อไป ยี่สิบเจ็ด เออ ยี่สิบเจ็ดน่ะมันเป็นเรื่องของการใช้สำนวนนักเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็มีการบอกว่า don't นะคะ แล้วก็ใช้คำว่า study เติม ing นะคะ อันเนี้ยน่าจะเป็นการบอกว่าอย่าเหมือนแบบเลิกหรือว่าหยุดใช่ปะเออหรือว่าถ้าปกติแล้วถ้าเราใช้คำว่า give up อย่างเดียวเนี่ยก็คือความหมายประมาณว่ายอมแพ้ใช่ไหมคะแต่อันนี้มันเหมือนประมาณว่าอย่าหยุดหรือว่าอย่าเลิกนะทำในในในสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ประเด็นเนี่ยมันเป็น verb ing นะคะ ซึ่งมีประโยคตามมาบอกว่า you are almost done คุณเนี่ยเกือบที่จะสำเร็จแล้วนะคะ มันเป็นการเหมือนบอกว่าอย่าหยุดหรือว่าอย่ายอมแพ้ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นการใช้คำว่า give up นะ give up ที่แปลว่าหยุดนะหรือแปลว่ายอมแพ้ก็ได้ในในสิ่งที่ทำมานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็น verb ing ไงนะคะ มันน่าจะเป็นการใช้คำว่า give up มากกว่า give in เพราะ give in เนี่ยมันเหมือนจะแบบยอมจำนนต่อสิ่งที่แบบเอ่อบางอย่างนะคะ แต่ว่าอันนี้คือครูก็เอ่อให้เป็นข้อหนึ่งนะ แต่ว่าลองดูนะคะว่าเดี๋ยวทางเฉลยเป็นทางการเขาจะใช้เป็นอะไรนะคะอ่ะต่อไปข้อที่ ยี่สิบแปดนะเราเฉลยไว้นิดนึงเนาะ ยี่สิบแปด มีการใช้ประธานเป็นคำว่า it แล้วก็มีให้เติมที่เป็น adjective ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องของ special verb of feeling นะลูก คือกริยาที่แบบเติม ing แปลว่าน่า เติม ed แปลว่ารู้สึก อย่างอันเนี้ยมันจะแปลว่ารู้สึก ประหลาดใจอ่ะอันนี้อันนี้ใครเคยเรียนคอร์ส fundamental มาลองไปทวนนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเติม ed แปลว่ารู้สึก ถ้าเติม ing แปลว่าน่าประหลาดใจนะคะน่าประหลาดใจ แต่จากดูจากบริบทแล้วเนี่ย ส่วน สาม ไม่ใช่มันเป็น adverb นะคะ แล้วก็ สี่ เป็น verb นะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องมีความหมายแปลว่าน่าประหลาดใจนะ หรือว่าน่าแปลกใจก็คือตอบข้อ สอง นะคะอ่ะโอเค ต่อไปนะคะ ข้อ ยี่สิบเก้า โอ้โห อันนี้จำได้ไหม Furniture equipment Furniture equipment cat jewelry language homework work new information money ก็เป็น uncountable noun รู้สึกเซตนี้ออกข้อสอบบ่อยเด็กๆ คือคำว่า information มันแปลว่าอะไรลูก มันแปลว่าข้อมูลใช่ปะแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ลูก มันจะเป็นนามที่นับไม่ได้อ่ะเป็น un ที่เมื่อกี้ครูเบนนี่คือทำเพลงให้ฟังอ่ะอ่ะบางคนเคยเรียนมาใช่ไหมลูกนะมันจะไม่เติม s พวกคำนามนับไม่ได้เนี่ยลูกอย่าไปเติม s นะลูกนะเติมแล้วทำไมคะผิดสิละลูกนะเติม s ไม่ได้ใช้ an ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีการตัดตัวเลือกได้นะคะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ยผิดแบบน่าเกลียดมากเติม s ไม่ได้ ข้อสองก็ผิดนะเติม s ไม่ได้ แล้วก็ข้อสามเนี่ยก็ผิดเห็นไหมคะ เด็กๆตัดข้อหนึ่งข้อสามข้อห้าไปนะลูกอ่ะแล้วก็ดูจากบริบท we need blank นะคะ เราต้องการอ่ะอันนี้เป็นประโยค affirmative ประโยคบอกเล่า แสดงว่าต้องการความหมายแปลว่าต้องการข้อมูลบางอย่างนะเกี่ยวกับการทำกิจกรรมในในชมรมเกี่ยวกับธรรมะนะคะทำไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องการความหมายคือเป็นประโยคบอกเล่าเราใช้คำว่า some แต่ถ้า any น่าจะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะโอเค ต่อไปข้อ สามสิบ นักเรียน สามสิบ อันนี้ต้องการบอกว่า he proved that prove แปลว่าพิสูจน์นะลูกอ่ะ prove เนี่ยแปลว่าพิสูจน์แล้วก็มันจะเป็น verb อ่ะ prove เนี่ยเป็นพิสูจน์นะเป็นเป็นกริยา he proved that เขาพิสูจน์แล้วว่าเขา blank reading นะคะคือเอ่อตรงเนี้ยที่เป็นประเด็นสำคัญเลยนะนักเรียนรู้ไหมคือคำว่า leading อ่า leading เนี่ยมันเป็นอะไรลูก มันเป็น gerund ใช่ป่ะมันเป็น gerund เพราะฉะนั้นเป็น gerund ปุ๊บเนี่ยมันจะเราเราต้องตัดข้อที่มันแบบว่าไม่น่าจะใช่นะเขาพิสูจน์แล้วว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะนำพาเอ่อหมู่คณะได้อย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพอ่านะคะถามไหมเพราะข้อที่นักเรียนตัดไปก่อนนะคะก็คือข้อสอง <laughs> ข้อสองเพราะว่าถ้าเกิดว่าหลัง to เนี่ยมันต้องบวก verb ที่เป็น infinitive อ่าเด็กๆดูใช่ไหมลูกอ่าบวก verb infinitive ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็อะไรอีกเอ่อคำว่า able มันไม่ใช้กับ of มัน able to มันมันไม่มีการใช้ able of นะคะอ่ะมันก็เหลือหนึ่งสามห้าอ่ะเด็กๆว่าตอบอะไรดีนะคะอันนี้ถ้าเกิดใครทำข้อสอบบ่อยๆ เราจะคุ้นนะเอ่อ adjective ที่มันเป็นแบบคู่กับ preposition นักเรียน มันจะใช้คำว่า capable of อ่าใช่ค่ะ มันจะไม่ใช้ capable to ไม่ใช้คำว่า capable in นะอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพวกการใช้เอ่อ adjective คู่กับ preposition เด็กๆไปไปทวนเอา หรือว่าไปดูหน้าเพจครูก็มีแชร์ความรู้คอนเทนต์ดีๆ บ่อยๆ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้คำว่า capable of นะคะ มันเป็น adjective นะลูก ก็อย่าลืมมี verb to be ให้ด้วย มันเป็นเรื่องแบบเราต้องสังเกตเอาว่า afraid of ใช่ไหมลูก responsible for อะไรอย่างเงี้ยนะ capable of อ่ะแปลว่าสามารถนะแปลว่าสามารถ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อสาม ถามไหมลูกเราต้องการใช้แปลว่าเขาสามารถทำอะไร อ่า ต่อเลยนะ ต่อไปข้อ สามสิบเอ็ด อันนี้เด็กๆนึกถึงคอร์ส Master Grammar ที่เราเรียนกันมานะคอร์สเป็นเป็นคอร์สเนื้อหาใช่ไหมลูกอ่ามันก็เป็นหนึ่งใน grammar ที่แบบเราจะเจอในสนามต่างๆกันนะคะอ่าวิธีการเด็กๆขีดเส้นใต้คำว่า site เติม s site อันนี้เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์ใช่ไหมมีความหมายแปลว่าสถานที่นะคะอ่ะสถานที่ใช่ไหมลูกแล้วก็มีส่วนขยายว่าเป็นทางด้าน historical นะคะก็หมายถึงว่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นสถานที่โบราณด้วยนะคะในอยุธยาเนาะตรงนี้มันต้องการความหมายคือถูกทำลาย มันต้องเป็น passive voice คือประธานถูกกระทำอ่าจำได้ไหมวันนี้ครูเฉลยเฉพาะกิจจะไม่มีเพลงเปิดให้ฟังนะคะ ยกเว้นครูเบนนี่ร้องให้ฟังเองนะแต่ว่าอาจจะอาจจะเปิดให้นิดนึงนะโปรโมทช่องเพลงคำศัพท์นะเผื่อเดี๋ยวใครมาดูทีหลังใช่ไหมอันนี้มันต้องเป็นแบบนี้ลูกว่า passive voice นะคะ passive voice เห็นไหมถ้า passive voice คือประธานถูกกระทำ verb to be บวก verb ช่องที่สามนะคะ passive voice นะคะมันต้องเป็นประธานนะคะอ่ะถูกกระทำอาจจะมีคนทั้งที่รู้กับไม่รู้เนาะอ่ะเราก็ทวนไปแล้วกันใครรู้แล้ว มันต้องมี verb to be บวก verb ช่องที่สามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกองค์ประกอบครบก็ต้องมี verb to be แล้วก็มี verb ช่องสามนะคะ verb to be verb ช่องสามส่วนข้อข้อหนึ่ง สี่ ห้าเนี่ยไม่มีองค์ประกอบครบ แต่ว่านักเรียนดูค่ะ ถ้าเป็นพวก adverb เนี่ยมันจะต้องเอาวางไว้เอ่อระหว่างเอ่อ verb to be กับ verb ช่องสามเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นข้อหนึ่งอ่าน่าจะเป็นข้อหนึ่งนะคะ ใช้คำว่า were absolutely destroyed นะแปลว่าถูกทำลายนะคะอ่ะถูกทำลายจากการเกิดน้ำท่วมเนาะคือได้รับความเสียหายอะค่ะนะคะ ต่อไป สามสิบสอง สามสิบสอง we need to buy more croissant อันนี้ใครชอบครัวซองบ้างอ่ะครูก็ชอบมากเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อมาฝากนะคะ บอกว่าเนี่ยเราต้องไปซื้อครัวซองเพิ่มแล้วอันมีบริบทว่าต้องไปซื้อเพิ่ม แสดงว่าเราทำไมคะ หมด ใช่ป่ะเอ่อ run อะไรเอ่ยที่แปลว่าหมด เราใช้คำว่า run out of อันนี้ความหมายแปลว่าหมดอ่ะจากบริบทตรงนี้ว่าต้องไปซื้อเพิ่มก็แสดงว่ามันหมดนะคะอ่ะแล้วก็ต่อไปสามสาม สามสามอันนี้นึกถึงคอร์ส fundamental นะลูก ถ้าถ้าใครเคยเรียนมานะคะ มันมันจะมีเรื่อง gerund นะอันนี้อันนี้เป็นสำนวนนะลูก มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุภาษิตอ่ะสุภาษิตก็คือ proverb นะคะเอ่อ you have decided your own decision นะคะ คุณเนี่ยก็คือเหมือนต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเอง และ it is ไม่มีอะไรที่จะร้องไห้กับนมที่มันหกไปแล้ว ต้องการความหมายว่าไม่มีประโยชน์ ที่จะไปเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านพ้นไปแล้วเราไม่สามารถแก้ไขได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี้เราใช้เป็นคำว่า it's no use มีความหมายแปลว่าไม่มีประโยชน์ อ่ะไม่มีประโยชน์นะ is no use นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing นะคะ มันเป็นการเปรียบเทียบอะมันก็ได้ไม่ไม่ได้แปลตรงๆว่าเอ่อร้องไห้กับนมที่หกไปนะคะ ก็เสียใจกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะ เราต้องเดินหน้าต่อนะลูกนะคะ โอเค แล้วก็สามสี่เออสามสี่อันนี้แปลว่าเรื่องเรื่อง relative pronoun adjective clause เจอบ่อยมากนักเรียน ใครไม่ได้รีบไปด่วนเลย เมื่อวานครูเพิ่งสอนคอร์ส Master Grammar อยู่นะคะ เนี่ยเวลานักเรียนเจอนะลูกเจอคำว่า a friend a friend เป็นเป็นคำนามใช่ป่ะ แล้วมันก็จะให้เอาหา adjective clause มาขยายอ่ะ ลูกๆก็ดูลูกว่าอันดับแรกเนี่ย a friend เนี่ยเป็นคนใช่ป่ะอ่ะอันนี้เป็นคน พอเป็นคนปุ๊บไม่ใช้สามเพราะ which ใช้กับสิ่งของนะใช้กับสัตว์ใช่ไหมคะ แล้วก็ดูบริบทตามมาค่ะนะคะ parent เป็นคำนามใช่ไหมคะ ต้องการความหมายคือ I have a friend มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งพ่อแม่ของเขาเป็นคุณหมอทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้ข้อสองข้อหนึ่งลูกแปลว่าเอ่อของผู้ซึ่งนะคะ แล้วก็มันจะตามด้วยคำนามนะเมื่อวานเพิ่งสอนนะบางคนก็เรียนมานึกถึงไอ้ who คือคนที่ใช้เป็นประธานนะคะ โอเค ต่อไปสามห้าลูกสามห้าแอบเหมือนเด็กประถมปลายเลยเนาะ เพราะมันเป็นการใช้ tense คู่ เห็นไหมลูก มีการใช้คำว่า by the time มันก็เหมือน when น่ะอ่ะเหมือนคำว่า when แปลว่าเมื่ออะไรเงี้ย มันเป็นการใช้ tense คู่สองสอง tense ที่มันเป็น tense อดีตนะลูก โดยเหตุการณ์หนึ่งเกิดก่อนและจบไปแล้ว เราจะเป็น past perfect แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดตามมาจะเป็น past simple โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเน้นว่า by the time we arrive บอกว่าเมื่อเรามาถึงที่สถานีทำไมลูก รถไฟมันได้ออกไปแล้วอ่ะคือเราพลาดนั่นเอง คืออะไรเกิดก่อนลูก อันนี้เกิดก่อนเป็นโคตรอดีตใช่ไหมคะ เป็น past perfect เอาวันนี้ครูขอใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ เวลาไม่ไม่มีนักเรียนแต่ว่าอยากอยากมาเอ่ออยากมาแบ่งปันให้ฟังนะคะอ่าน่าจะเป็นประโยชน์นะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแล้วเดี๋ยวจะเอาเอ่อมามาทำคลิปเพิ่มให้นะคะ อันนี้ต้องเป็นโคตรอดีต ก็เลยต้องตอบเป็นข้อสองใช่ปะเพราะว่าอันนี้เน้นว่าเกิดตามมาอ่ะเกิดตามมาเป็น past simple อันนี้ master grammar ครูสอนนะคะอ่ะ master grammar อ่าโอเคอ่ะผ่านนะจ๊ะอ่ะต่อไปสามหกคล้ายๆข้อสอบ คล้ายๆข้อสอบของประถมปลายเลยนะเนี่ย <laughs> เรื่องของอะไรลูก question tag ใช่ป่ะมันเป็นการแบบใช้คำถามส่วนท้าย แล้วก็เป็นการแบบ let's ก็คือปะเป็นการชวน let's let's นะคะ ซึ่งใช้ let's apostrophe s น่ะมันเป็นเหมือนการชวนนะพอการชวนปุ๊บ เราก็จะเหมือนเป็นคำถามตอนท้ายว่าไปไหมอ่ะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราใช้คำว่า shall we อ่ะสำหรับการใช้ question tag ในกรณีที่เป็นคำถามแบบเอ่อเป็นเหมือนแบบประโยคข้างหน้าเป็นเป็นการเชิญชวน เราจะใช้เป็นคำว่า shall we นะคะอ่ะต่อไปข้อ สามสิบเจ็ด จากตรงนี้คำว่า accidentally นะ accidentally ทำให้เรารู้ว่าตรงนี้มันต้องแปลว่าเหมือนแบบ meet by accident คือพบโดยบังเอิญ เราใช้คำว่า run into นะอันนี้แปลว่าเหมือนแบบพบนะคะโดยอ่ะบังเอิญนะคะพบโดยบังเอิญ อ่ะโอเคนะคะอ่ะแล้วก็ต่อไปเออข้อสามแปดเป็นเรื่อง causative form นะคะที่แบบเราไม่ได้ทำเองอ่ะนักเรียนคืออย่างเช่นเราเอารถไปล้างอย่างเงี้ยเราเราจะไม่บอกว่า I wash my car อะไรอย่างเงี้ยคือฉันฉันฉันล้างรถเองใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำเองคือเราเอารถไปล้างซึ่งถ้าเกิดเราไม่ระบุว่าให้ใครล้างเนี่ยมันจะเป็นการใช้โครงสร้างนะคะอ่ะอันอันนั้นคือเราทำเองใช่ปะโครงสร้างของ have แล้วก็ตามด้วย something done ใช่ไหมลูกก็หมายถึงว่า have ตามด้วยเอ่อ something นะคะแล้วก็ตามด้วย done อันนี้คือ verb ช่องที่สามนะคะอันนี้ก็ต้องการความบอกความหมายแปลว่า my father will have อ่ะพ่อของฉันเนี่ยจะเอารถไปล้างแต่แล้วได้บอกไหมคะว่าว่าให้ใครล้างไม่ได้บอกเนาะหลังจากไปทริปที่กระบี่นะโอ้โหไกลเนาะเนี่ยขับไกลเลยนะโอ้ขับไกลเพราะฉะนั้นนี้ต้องใช้เป็นโครงสร้างคือ have something done นะมันต้องมี verb ช่องสามอ่ะนะมี verb ช่องสามเนาะก็มีอยู่ข้อเดียวนะคะข้อเดียวก็คือข้อสอง อ่ะมั่นใจกันหรือเปล่านะคะมั่นใจนะคะอ่ะต่อไปจะหมดแล้วลูกอีกสองข้ออีกสองข้อเห็นไหมครูใช้เวลาจำกัดแบบเร็วๆเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวมาอันนี้ให้ฟังนะคะอ่ะโอเคต่อไปข้อที่สามเก้า ข้อสามเก้าเอ่อ คือต้องการว่า ได้นำคุกกี้มาแต่ว่ามันมีคำว่า but ใช่ป่ะคือตรงเนี้ยมันจะบอกว่าไงดีว่านำคุกกี้มาทำไมจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ทานนิดหน่อยนะมามาขยายคำว่า ate อย่างเงี้ยว่าว่าทานนิดหน่อยตรงเนี้ยต้องแบบว่าเล็กน้อย มี but อยู่แสดงว่าขัดแย้งตรงเนี้ยต้องแปลว่ามากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องแปลว่าเหมือนเอาเอาคุกกี้มาเยอะนะอาจจะคุณแม่ทำขนมอะไรเงี้ยแล้วเอามาเอามาแบ่งปันแต่ว่าฉันน่ะทานแค่นิดหน่อยนะนิดหน่อยก็เลยเลยต้องแบบว่าเอ่อไปขยายคำว่า ate เราก็จะใช้เป็นคำว่า a little นะเพราะมันไปขยาย verb ไงนะคะ a few นี่มันจะไม่ใช้ขยายกริยาเนาะก็เลยตอบข้อ A นะคะ a number of a number of cookie นะ a number of cookie นะ a number of แปลว่าจำนวนมากนะคะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายคล้ายๆข้อสอบพวกเตรียมเข้าเข้าม สี่ สนามยากเลยเนาะมันจะเป็นเรื่องของการใช้พวกแบบเอ่อ subjunctive แต่ว่าเดี๋ยวนักเรียนพูดแล้วงงก็เอาพูดง่ายๆคือตรงเนี้ยมันเป็นประโยคที่ขึ้นต้นได้บอกว่า it is necessary that มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ว่าเธอควรจะทำอะไรคือพูดง่ายๆว่ามีโครงสร้างว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญเราจะมีการใช้เหมือนเหมือนแบบ subject แล้วก็เป็นคำว่า should นะลูก Should ที่แปลว่าควรที่จะใช่ไหมคะ แล้วพวกนี้มันจะต้องบวก verb ที่ไม่ผันอ่าเป็น verb infinitive ใช่ไหมคะ แต่ว่าเรื่องนี้มันจะละคำว่า should พอมันละคำว่า should ปุ๊บอ่ะสิ่งที่สำคัญคืออ่ะว่าจะไม่เคาะกระดิ่งแล้ว <laughs> ลืม <laughs> ใช่ไหมคือเด็กๆอ่ะจะตอบข้อหนึ่งกันอ่ะมีใครตอบป่ะอ่ะแสดงว่าแสดงว่าไม่รู้เรื่อง subjunctive อ่ะเดี๋ยวครูเขียนชื่อให้ก็ได้ เดี๋ยวเผื่อเด็กๆอาจจะแบบเอออยากไป search หาข้อมูลใช่ไหมเป็นความรู้อะไร คือมันจะเป็นการพูด pattern แบบว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ใครควรจะทำอะไร แล้วมันจะละคำว่า should ข้อหนึ่งไม่ใช่นะลูกอ่ะแล้วก็ข้อข้อข้อสามก็ไม่ใช่ เพราะเด็กๆเห็นวิวปุ๊บเด็กๆจะตอบข้อสามใช่ไหมลูกอ่ะแล้วก็ข้อสองก็ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ข้อสี่ก็ไม่ใช่มันคือลวงลูก เพราะฉะนั้นอันนี้คือตอบห้าเย้ ไหนมีใครได้สามสิบสามคะแนนไหมคะอ่ะใครมาดูคลิปกับครูมาส่งส่งข่าวนิดนึงนะอ่ะส่งข่าวนิดนึงนะคะ ก็สรุปอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เป็นเฉลยแบบเป็นทางการเฉลยให้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ก็ให้ให้รอเฉลยอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าเอ่อโดยรวมแล้วปีนี้ง่ายนะขอให้ทุกคนที่มาดูคลิปครูนะคะ ได้เอ่อได้ไปเอ่อไปต่อกันนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวขอโปรโมทเอ่อช่องเพลงคำศัพท์นิดนึงอ่ะช่องเพลงคำศัพท์ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะคะ แต่ว่าเราอาจจะต้องมาเรียนด้วยกันก่อนเนาะเพราะว่าไม่งั้นไม่รู้ว่าเพลงอะไรมันคืออะไรนะคะอ่ะเด็กๆไปที่ช่องนี้เลยนะคะอ่ะปึ๊บไปที่ช่องนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะมีเพลงคำศัพท์เดี๋ยวครูขอเปิดเพลงแรกเลย เป็นเป็นเอเบนี่เบนจามาศนะคะอ่ะค่ะที่เมื่อกี้ครูร้องให้ฟังบ้างอะค่ะแล้วมันจะทำให้เราจำง่ายนะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดเพลงนี้ให้ฟังหนึ่งรอบอ่ะโอเคเนี่ยค่ะเวลามาเรียนก็จะมีพวกเพลงคำศัพท์เพลงสากลมีอะไรอย่างเงี้ยสอดแทรกในระหว่างเรียนนะคะ
Due to owing to thanks to because of เนื่องจาก on account of as a result of.
โอเค เปิดรอบเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวถ้ามีถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวครูจะเอ่อมามาเอ่อแบ่งปันให้นะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งลืมไป มันจะเป็นช่องที่เอาไว้ลงคลิปพวกความรู้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวที่ที่เด็กๆฟังครูเนี่ยมันก็จะไปอัพอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นช่องสาธารณะนะคะอ่ะจะเป็นเอ่อช่องเนี้ยค่ะอ่ะช่องเนี้ยอ่ะจะเป็นเป็นช่องเอ่อสาธารณะนะคะ แล้วก็จะมีพวกคลิปต่างๆอุ้ยตายแล้วอ่ะอัพล่าสุดไปนานแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอัพลงเนาะอ่ะอันเนี้ยไปไปดูเอาที่ให้เหมาะกับพวกเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะเอ่อก็มีแนะนำเพจอ่ะแนะนำเพจถ้า เอ่อจะไปติดตามข่าวสารข้อมูลต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นตารางคอร์สเรียนนะหรือว่ากิจกรรมอะไรต่างๆ หรือว่าเอ่อคอนเทนต์ความรู้ต่างๆนะคะ ก็สามารถไปที่ช่องนี้ได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเพราะว่าเดี๋ยวครูก็จะอัพเอ่อจะอัพให้เอ่อลงในนี้นะคะอ่ะก็วันนี้คงจะแค่นี้แล้วเดี๋ยวมาเอ่อมาเล่าต่อนะคะโดยเฉพาะกลอนเนี้ยครูชอบมากเลยนะมันมันเป็นกลอนเนี่ยตรง reading เนี่ยครูชอบชอบนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ลงลงในหน้าเพจมันเป็นตรงตรง reading ของสวชรอบแรกใช่ไหมลูกมันจะเป็นเอ่อกลอนนะคะของกวีดังของอเมริกานะชื่อว่าโรเบิร์ตฟรอสนะกลอนเนี้ยครูแบบอ่านมาตั้งสมัยนานแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวมามาแบ่งปันให้ฟังแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาออกเป็น poem เป็นกลอนนะคะอ่ะสำหรับใครมาฟังเฉลยวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะได้เข้าสู่รอบสองกันนะคะแล้วไว้โอกาสหน้าเราเจอกันนะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ thank you นะคะ เจอกันนะคะ ในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ